จริงๆก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณ โค้ช ทุกๆคนที่มาจาก เกือบทุกๆทวีปอะครับนะ20-30 คน แต่ก็เราก็พิจารณาคนที่ มีความตั้งใจจริงที่อยากมาพัฒนาฟุตบอลไทย 7-8 คนที่เราสอบที่สัมภาษณ์ไปนะครับ ก็ สัญญาก็คง1 ปีบวก1 ปีครับผมครับทุกคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้คิดถึง จำนวนเงินที่จะได้นะครับ คือทุกๆคนจะเหมือนกันหมดเลยว่าเขา มาที่นี่ไม่ได้ คิดถึง เงินรายได้ แต่เขาคิดถึงแต่การที่อยากมา พิสูจน์ตัวเองมากกว่ากับประเทศไทยที่กำลัง มีการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งมันก็จะเป็น ผล ดีต่อเขาด้วยในเรื่องของการPR ตัวเองและยกมาตรฐานตัวเองและชื่อเสียงตัวเองด้วยครับ แล้วเราเลือกโค้ช1 ใน 8 คนที่เป็นคนนี้ก็เพราะว่า ในเรื่องของ วิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็ เป็นคนที่คุ้นเคยกับฟุตบอลเอเชียด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ กลุ่มสตาฟของเขานะครับ เป็น กลุ่มสตาฟที่ มีความสามารถ ดีกว่ากลุ่มสตาฟของทุกๆคนที่นำเสนอเข้ามาครับ ผู้เล่นที่เล่นให้เขาเนี่ย สามารถ ยอมตายในสนามให้เขาได้นะซึ่งตรงนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่ เขามีจิตวิทยาและการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เล่นได้ดีมากๆ และที่สำคัญคือ แนวทางการเล่นของเขา ไม่ใช่แค่จะเอาชนะคู่ต่อสู้อย่างเดียวนะครับ นั่นคือเป็นแนวทางการเล่นที่ ตื่นตาตื่นใจด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่เรา ต้องการอยู่แล้วครับ การประเมิน เราก็จะประเมินเขาทุกๆวันนะครับ ซึ่ง นอกจากผลการแข่งขันแล้วเนี่ย เราก็จะประเมินในเรื่องของ แนวทางการเล่นด้วยนะครับ ตรงนี้ผม เชื่อว่า ด้วยประสบการณ์ของเขาและกลุ่มสตาฟของเขาเนี่ย ผมว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยครับ การเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ยปัญหามันอยู่ที่เวลาอยู่แล้ว มันก็เหมือนกันทั่วโลกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องรีบทำด่วนเลยก็คือมองหาผู้เล่น ที่ เหมาะสำหรับแนวทางการเล่นของเขานะซึ่งตรงนี้เขา ก็ทำการบ้านไปแล้ว เราคงจะแปลกใจกับนักเตะอีกหลายคนที่เขาจะเลือกขึ้นมาซึ่ง วันนั้นได้คุยกับเขาหนึ่งทีครั้งหนึ่งนะครับเขาก็เห็นนักบอล ที่มีความสามารถมากแต่ว่ายังไม่เคยติดทีมชาติเลยผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ใหม่สำหรับ เป็นการสร้างแรงจูงใจกับนักเตะหลายๆคนด้วยที่จะโชว์ฟอร์มในลีก ในตอนนี้ด้วยครับผมครับในเมื่อ แฟนบอลชาวไทยเนี่ย คาดหวังกับฟุตบอลไทยสูงมากนะครับแต่จริงๆแล้วผมบอกตรงว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันมาอันดับ2นะครับ แนวทางการเล่น ผลงานเนี่ยต้องมาก่อนด้วยนะผมเชื่อว่าถ้าเรามีผลงานการเล่นที่ดีแนวทางการเล่นที่ดีเนี่ย สุดท้ายคือ ผลการแข่งขัน ที่สม่ำเสมอเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับผมครับ